อ่าสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป สาม กันเหมือนเดิมนะครับ นักเรียนเอาหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ เปิดมาหน้า หกสิบหก รอคุณครูเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในโจทย์ปัญหานะครับ ในข้อที่สองนะครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าในข้อสองเนี่ยเขาก็กำหนดตัวเลขมาให้เหมือนเดิมนะครับ ก็มี เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบห้า แล้วก็ลบวงเล็บเปิด สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบหก แล้วก็ลบกับ เจ็ดพันสองร้อยสามสิบแปด นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม คราวนี้ ในโจทย์ข้อนี้นะครับ เขาจะให้นักเรียนตั้งโจทย์ปัญหาการลบขึ้นมา โดยให้มันสอดคล้องกับตัวเลขที่กำหนดให้นะครับ อ่า มาเลยนะครับ อ่า คุณครูก็ตั้งโจทย์ปัญหาตามนี้นะครับ ก็เดือนแรกโรงงานผลิตนมเปรี้ยวได้ เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบห้า ขวด เดือนที่สองผลิตได้ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบหก ขวดนะครับ อ่า แล้วก็ เดือนที่สามนะครับ ผลิตได้น้อยกว่าเดือนที่สอง เจ็ดพันสองร้อยสามสิบแปด ขวด อ่า หลังจากนั้นนะครับ ก็โรงงานผลิตนมเปรี้ยวเดือนแรกได้มากกว่าเดือนที่สาม กี่ขวดนะครับ ใครไม่ทันนะ ให้นักเรียนหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พยายามดูโจทย์นะครับ โจทย์นี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่ดูดีๆนะครับ ให้มันสอดคล้องกับตัวเลขที่มันกำหนดมาให้นะครับ อ่า หลังจากนั้นนะครับ วางแผนแก้โจทย์ปัญหาเลย เหมือนเดิมครับ ในข้อนี้นะครับ จะมีทั้งหมดสองขั้นตอนนะครับ เห็นไหม สังเกตได้จากโจทย์นะ เราต้องทำในวงเล็บก่อน แล้วก็ทำนอกวงเล็บนะครับ คุณครูก็เลยตั้งโจทย์มาประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเรามาดูการวางแผนนะครับ ขั้นที่หนึ่งนะครับ ขั้นที่หนึ่งเนี่ยทั้งหมดเลยตรงนี้นะครับ แท่งแรกเนี่ยก็คือเดือนที่สองนะ ผลิตได้ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับ นี่เห็นไหม เหมือนในวงเล็บเลยนะครับ แล้วก็ มันก็เอาไปเปรียบเทียบกันนะครับ ว่าไอช่องตรงนี้ว่าเดือนที่สามเนี่ยผลิตได้กี่ขวด ตรงนี้มันต้องผลิตได้น้อยกว่าจุดๆๆอ่าจริงหรือเปล่านะครับ เราไปดูกันนะครับ อ่าแล้วต่อไปก็จะเป็นขั้นที่สองนะครับ อ่าขั้นที่สองก็จะเป็นเดือนแรกผลิตได้ เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบห้า ขวด เดือนที่สามผลิตได้ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ขวดจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ ไอ้ตรงนี้ล่ะที่เหลือเนี่ยผลิตได้มากกว่ากี่ขวดนะครับ เมื่อเราทำวางแผนแก้โจทย์ปัญหาเสร็จนะครับขั้นต่อไปก็คืออะไรเอ่ยการแก้ปัญหานะครับ ประโยคสัญลักษณ์ก็คล้ายๆคลึงที่เขากำหนดมาให้เลยนะครับก็เป็น เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบห้า แล้วก็ลบวงเล็บเปิด สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับแล้วก็ลบกับ เจ็ดพันสองร้อยสามสิบแปด เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะครับอ่าเดี๋ยวเปลี่ยนปากกาก่อนนะครับ เป็นตัวเขียนได้อ่าแล้วก็มาเลยวิธีทำนะครับ เดือนที่สองผลิตนมเปรี้ยวได้ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบหก หน่วยเป็นอะไรครับ ใส่หน่วยให้เรียบร้อยหน่วยเป็น ขวดนะครับหลังจากนั้นบรรทัดที่สอง เดือนที่สามผลิตได้น้อยกว่าเดือนที่สอง เจ็ดพันสองร้อยสามสิบแปด ขวดนะครับ อ่า นักเรียนต้องฝึกการทำตรงนี้นะครับ อ่าไอช่องบรรทัดที่สามเนี่ยอ่าเดือนที่สามผลิตนมเปรี้ยวได้คุณครูมาจากตรงไหนนี่ คุณครู คล้ายคลึงมาจากไอ บรรทัดแรกนี่นะครับนี่เห็นไหมตรงนี้นะครับ มันจะคล้ายๆคลึงกันเพราะเราจะต้องหาในวงเล็บก่อนใช่ไหม เราก็ต้องหาให้เรียบร้อยนี่แหละครับการทำโจทย์ปัญหานะครับอ่ะแปดลบหกได้ไหมไม่ได้ก็ยืมอีกยืมแปดเหลือเจ็ดนะครับ อันนี้ก็เป็นสิบหก แปด ลบสิบหกนับครับแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เหลืออะไร เหลือเจ็ดเหลือเหลือแปด เหลือ แปดนะครับแล้วก็ ขึ้นมาเจ็ดนิ้วลบออกไปสามเหลือเท่าไหร่ สี่นะครับอ่าสี่ลบสองเหลือ สอง เจ็ดลบแปดเหลือหนึ่งแล้วก็ดึงอะไรลงมา ดึงสี่ลงมาเลยเพราะมันไม่มีตัวลบนะครับใส่หน่วยให้เรียบร้อยขวดหลังจากนั้นบรรทัดที่สี่นะครับ อ่าอันนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้อยู่แล้วนะเดือนแรกผลิตนมเปรี้ยวได้ เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบห้า ขวด อ่าเหมือนที่คุณครูเคยบอกนะครับเนี่ยเราได้คำตอบแล้วก็จริงแต่ถ้าเราตั้งลบเลยนะนักเรียนจะผิดทั้งทันทีนะครับ เราก็ต้องเอาประโยคเดือนที่สามเนี่ยเราได้คำตอบเรียบร้อยแล้วใช่ไหม นี่เดือนที่สามผลิตนมเปรี้ยวได้แล้วก็มาเขียนอีกบรรทัดนึงนะครับ บางคนจะสับสนนะบางคนเนี่ยจะลบกันเลยนะครับถ้าลบกันเลยเนี่ยมันจะผิดได้นะครับนักเรียนสังเกตโจทย์ดีๆหลังจากนั้น เราก็เอาทั้งสองตัวนี้มาลบกันโดยเขียนบรรทัดสรุปว่าโรงงานผลิตนมเปรี้ยวเดือนแรกได้มากกว่าเดือนที่สามจุดๆๆใส่หน่วยไว้ก่อนขวดเพราะเรายังไม่รู้คำตอบใช่ไหม อ่ะ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการแก้โจทย์ปัญหาโดยการลบกันแปดลบห้าได้ไหม ไม่ได้ยืมอีกครับหกเหลือห้าอันนี้กลายเป็นสิบ ห้านับอีกครับแปดนับไปถึงสิบห้าได้เท่าไหร่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเหลืออะไร เจ็ดนะครับเอาเช็คคำตอบด้วยนะเผื่อคุณครูผิดนะครับ สี่ลบห้าเหลือ หนึ่ง สี่ลบสองเหลือสอง หนึ่งลบสามเหลือ สองแล้วก็ เจ็ดลบสี่เหลือ สามนะครับ นักเรียนเช็คคำตอบไปด้วยนะทำไปด้วยเช็คคำตอบไปด้วยนะครับ อ่ะต่ออบต โรงงานผลิตนมเปรี้ยวเดือนแรกได้มากกว่าเดือนที่สามจำนวน สามหมื่น สองพัน สองร้อย สิบ เจ็ด ขวดนะครับ อ่า โอเคนะครับ ไม่ยาก อ่ะหลังจากนั้นเหมือนเดิมครับสมเหตุสมผล เอาอะไรขึ้นก่อน คำตอบขึ้นก่อนเอาไปเปรียบเทียบกับอะไร เปรียบเทียบกับนี่ก็ได้ครับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับ อ่า ดัง ต่อไปนี้นะครับนี่เลย สามหมื่นสองพันสองร้อยสิบเจ็ด น้อยกว่า เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบห้า ดังนั้น สามหมื่นสองพันสองร้อยสิบเจ็ด จึงเป็นคำตอบที่ สมเหตุสมผลนะครับอ่าโอเคหน้าหกสิบหกเรียบร้อยนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมทำหน้าหกสิบเจ็ดมาให้เรียบร้อยนะสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ